ชีวิตของบุคคลเรา มันก็ไม่ต่างอะไรกันกับลูกระเบิดที่พุ่งตัวออกจากลำกล้อง แล้วก็พุ่งขึ้นสู่ที่สูง แต่ในเมื่อมันหมดระยะแรงกลับของดินพื้นก็ย่อมที่จะต้องลอยละลิ้ว ลงสู่แรงกลับของดินพื้นก็ย่อมที่จะต้องลอยละลิ้ว ลงสู่พื้นดิน โดยไม่มีสันใด ชีวิตของบุคคลเรานี่เกิดมานี่ก็เพื่อใช้กรรม ไม่ทำนี่ก็ไม่เกิด เกิดมาแล้วสามวันดีสี่วันร้ายสิบวันใกล้ตายใช่ไหมก็มี เบื้องต้นของชีวิตกับบั้นปลายของชีวิตก็ย่อมที่จะแตกต่างกันไป บางคนนี่โกนซื่อปลายคด บางคนนี่โกนคดปลายซื่อ ไอ้ทีนี้การใช้ชีวิตเนี่ยมันก็แตกต่างกันไป ในชีวิตของฉันเนี่ยฉันถือว่าการดำเนินชีวิตฉันเชื่อสุภาษิตของคนโบราณมาตลอด สุภาษิตของคนโบราณที่กล่าวไว้ถึงแม้จะผิดเพี้ยนก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่าในครานี้ทำให้ฉันผิดหวัง เรื่องอะไรพี่เตอร์เป็นการ์ตูนกระบอกพี่ก็เรื่องที่ฉันอยากจะมีลูกชายสักคนนะ โบราณก็ได้กล่าวไว้ว่า ถ้าอยากจะมีลูกชาย ให้ขึ้นข้างซ้ายไปลงข้างขวา ถ้าอยากจะได้ลูกหญิงอ่ะขึ้นข้างขวาแล้วไปลงข้างซ้าย อันนี้ฉันก็พยายามแล้วพยายามอีกท่องแล้วท่องอีก พยายามขึ้นขวาลงซ้ายพยายามขึ้นขวาลงซ้ายพยายามขึ้นขวาลงซ้าย แต่ไม่อยากจะได้ลูกชายสักคน แต่ผมเชื่อว่าในบางครั้งคุณกระหม่อมนี่ลืมนะเพคะ ลืมอย่างนั้นเหรอก็ใช่ไงสิ บางครั้งก็ขึ้นขวาลงซ้ายบางครั้งก็ขึ้นซ้ายลงขวา บางครั้งก็ขึ้นขวาลงซ้ายบางครั้งก็ขึ้นซ้ายลงขวา เออลูกไม่ออกมาเป็นตุ๊ดกระเทยกับพระบุญเท่าไหร่แล้ว ก็อย่างนั้นเนี่ยก็ใช่ไงสิ ช่างมันเถอะ ลูกเราจะเป็นตุ๊ดจะเป็นตมจะเป็นกระเทยนะมันไม่สำคัญ ขอให้เป็นคนดีเท่านั้นก็พอ แต่สิ่งที่ฉันขัดข้องใจคือเราไม่มีลูกชายสักคน เรามีแค่เพียงลูกหญิงจันจิราเท่านั้น ฉันก็เกรงจะไม่มีผู้สืบทอดราชบัลลังก์ในภายภาคหน้า ต้องกระหม่อมพี่เพคะ ถึงแม้ว่าเราจะมีแค่เพียงลูกหญิงคนเดียวก็ไม่จะเสียหายอะไรไม่จะแปลกตรงไหนนี่เพคะ อย่างที่ฉันบอกเธอแล้วฉันเองจะไม่มีลูกชายที่มาครองวังนั่งเมืองสืบทอดราชบัลลังก์ในภายภาคหน้า แต่ทุกกระหม่อมอย่าลืมนะเพคะถึงแม้เราจะมีฟ้าหญิงจันจิราแค่เพียงพระองค์เดียว แต่ลูกหญิงของเรามีน้ำพระทัยกว้างขวางยิ่งกว่ามหาสมุทรอินเดียนี่ มีน้ำพระทัยกว้างขวางยิ่งกว่าทะเลอันดามัน มีน้ำพระทัยกว้างขวางยิ่งกว่าทะเลอ่าวไทย จะต่อให้ลูกหญิงของเรามีน้ำพระทัยกว้างขวางยิ่งกว่าทะเลแปซิฟิก แปซิฟิกใช่ เขาก็เป็นผู้หญิงอยู่ดี เป็นผู้หญิงแล้วครองวังนั่งเมืองไม่ได้เลยเพคะไม่ได้ เอ๊ะผลอะไรที่มาได้ ดังก้องอยู่ ก็บอกว่าผู้หญิงนี่เป็นเพศที่อ่อนแอไม่จริงหรอกนะเพคะ ผู้หญิงเดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นเพศที่อ่อนแอ แต่ผู้หญิงสมัยนี้ก็เรียกว่า ก็เรียกว่าอะไรอ่ะ ก็เรียกว่าอ่อนโยนที่เพคะ ก็เรียกว่าอ่อนโยนก็ถูกต้องสิ ผู้หญิงทุกวันนี้เป็นกระตุกกระบอกพี่ มีทั้งความเข้มแข็งมีทั้งความอดทนและมีทั้งความอ่อนโยนและมีอ่อนน้อมถ่อมตน อ๋อมีครบในตัวของผู้หญิงก็ใช่อะสิ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นแล้วก็ต้องมีผู้ชายแล้วก็มีผู้หญิงเดินคู่กันไปที่เพคะ ได้โปรดนะเพคะตุกกระบอกพี่ ผู้ชายอย่าอย่าได้มองผู้หญิงแค่เป็นช้างเท้าหน้าหรือเท้าหลัง เราต้องเดินไปด้วยกันที่เพคะตุกกระบอกพี่ หม่อมฉันเชื่อว่าลูกหญิงของเรานี่สามารถที่จะครองวังนั่งเมืองได้ เติมมั่นใจอย่างนั้นใจ เติมมั่นใจที่ตรงไหน ถ้าผู้หญิงมีความอดทนสูงนี่ไหมคะ ตุ้มหม่อมพี่ ทำไมอ่ะ ตุ้มหม่อมพี่คิดดูที่เพคะ ถ้าเกิดว่าผู้ชายเองมีความอดทนเหมือนผู้หญิงนี่หม่อมฉันจะยอมตูนกระหม่อมไปได้ทุกเรื่องเลย ทำไมเธอถึงได้บอกว่าผู้ชายมีความอดทนน้อยกว่าผู้หญิง หม่อมฉันกราบทูลถามทูลกระหม่อมนะเพคะ ว่าถ้าเกิดว่าผู้ชายนอนอยู่ใกล้ศรีภรรยา แล้วศรีภรรยาตัวเองนี่เหม็นขี้เต่า เมียของตัวเองนี่เหม็นขี้ควัน เมียของตัวเองนี่สาบมันแรงควัก เมียของตัวเองนี่ไปงานสังสรรค์สัมมนางานเลี้ยง ไปกลับมาน้ำไม่อาบ ได้โปรดนะเพคะทูลกระหม่อมพี่ ว่าทูลกระหม่อมนี่จะอดทนนอนอยู่ใกล้เมียเหล่านี้หรือเปล่า นี่ขนาดผมฉันเองนี่ฉีดน้ำหอมทุกค่ำคืนอาบน้ำเตรียมตัวรอทูลกระหม่อม สามียังไม่อยากนอนใกล้เลย เออนะ แล้วแต่ว่าผู้หญิงมีความอดทนเรื่องอะไร ก็ผู้หญิงไงพี่ ต่อให้สามีไม่อาบน้ำต่อให้เหม็นขี้เต่า ต่อให้เหม็นขี้ควัน ก็ยังอดทนนอนใกล้สามีไม่ยอมมาเหินไปไหน คิดดูด้วยประการตุกระบอกพี่ ความเป็นผู้หญิงที่อดทนสูงขนาดไหนอะสามีไปงานเลี้ยงงานสัมมนางานขาวดำบำเพ็ญกุศลศพ ไปนั่งดื่มยาดองไปนั่งดื่มเหล้าขาว ไปนั่งดื่มเหล้าแดง ฟันไม่แปรง กลับมาแปรงแหงใส่เงี้ย ทำไม ก็เมียยังทนได้นี่เป็นการไม่เชื่อก็ตามครัวรีดูที เพราะนั้นผู้หญิงมีความอดทนสูงขนาดไหน ไม่เชื่อก็ถามหมอเตียงสิ สาธารณสุขโลกก็ประกาศโครมโครม ว่าผู้หญิงไทยเดี๋ยวนี้ เป็นที่รองรับโรคมะเร็งปากมดลูกมากที่สุด เอาทำไมเป็นอย่างนั้นก็เนื่องมาจากคุณผู้ชายที่เบกะแล้วผู้หญิงอิสลามผู้หญิงอิสลามไม่ว่าจะเป็นมะเร็งปากมดลูก ทำไมอ่ะ ก็ผู้ชายอิสลามก็สะอาดที่เบกะ ไปไหนมาไหนเนี่ย ก็ล้างทำความสะอาดเบกะ แต่ผู้ชายไทยอะที่อยากอยากจุดกระหม่อมที่เบกะ ทำไมอย่างนั้นอ่ะ ก็จุดกระหม่อมมาดี ไปไหนมาไหนกลับมาน้ำไม่อาบนี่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  นี่ทำไมก็เป็นที่หมักหมมเชื้อโรคกันอีก กลับมาน้ำไม่อาบ พอน้ำไม่อาบอากาศร้อนๆแบบนี้ ทำไมอ่ะ ก็ไปนอนกับตีภรรยาเลยทำไมอ่ะมันก็จะทำให้เกิดหมอกที่เบกะ ทำให้เกิดหมอก ทำให้เกิดหมอกอากาศเย็นไม่ได้ทำให้มันเกิดหมอกเกิดหมอกที่ไหนหมอกที่หัวสิง อ๋อทำให้เกิดหมอกที่หัวสิง ไม่เชื่อก็ถามมาเลยพี่ นี่ก็เลยเธอเอาตรงนี้มาตัดสินเหรอ ว่าผู้หญิงนี่มีความอดทนสูงกว่าผู้ชายอย่างนั้นเหรอ อันนี้แค่หม่อมฉันยกตัวอย่างให้ทูลกระหม่อมได้ฟัง เพราะฉะนั้นอย่าได้กัดรุ่งหรือใจในเรื่องของฝ่ายหญิงเลยเพียงแค่ แต่ฉันคิดว่ามันถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาในไม่ทราบถึงเวลาที่จะจะออกหาบุคคลมาครองวังนั่งเมือง หาบุคคลมาครองวังนั่งเมืองใช่ ไม่ใช่ว่าทูลกระหม่อมจะไปขุดคุยมาจากต่างขยะหรือว่าสวรรค์วิมานไหนไม่รู้หามันจนได้ แต่หม่อมฉันคิดว่าการที่ทูลกระหม่อมจะไปหาบุคคลมาครองวังนั่งเมือง เธอต้องไปเจอ บุคคลที่ ฉ้อราษฎร์บังหลวง บุคคลที่ต้องการจะล้มพระมหากษัตริย์ บุคคลที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อราชบัลลังก์ของเราสู้ไม่มีก็ยังดีกว่า เธอเชื่อใจฉันเถอะ ฉันไม่หาบุคคลที่รู้แต่คำว่าอิ่มฉันจะไม่หาบุคคลที่รู้แต่คำว่าอด และฉันจะไม่หาบุคคลที่รู้แต่คำว่าจนจะไม่หาบุคคลที่รู้แต่คำว่ารวย ฉันจะหาบุคคลที่ รับรู้ในกลิ่นไอไปแค่ทุกอย่าง เพราะเธอไว้เนื้อเชื่อใจฉันเถอะ นั่นก็สุดแล้วแต่ทูลกระหม่อมพี่จะต้องไปการขอบใจที่เธอไว้เนื้อเชื่อใจ เออเนี่ยมา ก็เดชะพระเจ้าไม่พ้นกล่าว พระองค์มีกระแสในรับสั่งแล้วก็รับสั่งมาได้กล่าวต่อพระเจ้าค่ะ วันนี้เจ้าพระเจ้าเป็นยังไงบ้างท่าน ก็เดชะพระเจ้าไม่พ้นกล่าวพี่น้องเจ้าพระเจ้าของนครกิตตินครกินดีอยู่ดีกันทั่วทุกหย่อมยา โดยบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมพระเจ้าค่ะ ตามกี่ครั้งกี่คราวท่านก็ตอบแบบนี้ ท่านอย่าลืมท่านนะว่าท่านเป็นข้าราชการ ควรจะกล่าวรายงานต่อเราข้อเท็จจริงมากล่าวรายงานต่อเราบ้าง เราจะได้รู้ว่าพี่น้องประชาชนก็เป็นกันยังไงบ้าง เพราะถามกี่ครั้งกี่คราวขอเดชะพระยาไม่พ้นเกล้าพี่น้องชาวประชากินดีอยู่ดีทั่วทุกหย่อมยาก โดยบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม บารมีมันปกเกล้าปกกระหม่อมไม่ได้ ตะเกตะกิกมันอยู่แบบเนี้ย ช่วยกันเป็นหูเป็นตาดูแลไพร่ฟ้าประชาได้ เป็นหูเป็นตาแต่เราด้วยนะ แล้วไปหาข้อมูลเราก็เท็จจริงมากล่าวรายงานเราด้วย เพราะนั้นท่านจงจำเอาไว้ด้วย คนเราทำอะไรเนี่ยต้องทำด้วยความเพียรด้วยทำด้วยความพยายาม ความเพียรอยู่ที่ไหนความสำเร็จย่อมจะเกิดขึ้นที่นั่น เพราะนั้นไปเถอะ ขอเดชะพระยาไม่พ้นกล่าวเราจะทำตามพระกระแสรับสั่งขององค์อย่างเคร่งครัดนบัดนี้กล่าวแต่ว่าบังคมลา พูดเอ้ยพูด มานี่ที่ไหนพูด ไปไหนอะพูดเอ้ย เรียกนานการช้าแล้วก็ได้ สงสัยนายพูดติดภารกิจ คงไม่หรอก ทหารก็จักจะช้า ไอ้ราชาก็จักจะแก่ กิติราชนครของเรามันจักจะแย่เพราะว่าราชาแก่หรือทหารช้าเนี่ยคุณนะ
มันแต่ว่าบางคนพระเจ้ากระหม่อมพอได้กระหม่อมเหมือน
ตามสบายอะคุณ ตามสบายเนี่ยคุณ
ไม่ใช่ว่าหม่อมพอนี่ไม่ทำกันได้รับตั้งให้เราก็หม่อมหมดเจ้าคุณ ก้าวว่าแต่ว่าเจ้าเจ้ารับตั้งมาด้วยกล่าวพระเจ้ากระหม่อมพอ
เอาตัวไหนคุณ เราอยากให้นายพูนนี่มาเจอเราที่หน้าเทวาลัยร้างในตอนตีสี่ตรงของคืนพรุ่งนี้
พระเจ้ากาพระเจ้ากระหม่อมพอ
แล้วมาให้ตรงเวลาด้วย
พระเจ้าค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างคุณตอนนี้ ออกเยี่ยมเยียนชาวประชาบ้างหรือเปล่า
พระเจ้ากาหม่อมพอออกเยี่ยมเยียนเจ้าพระเจ้า
ประชาชนเป็นยังไงบ้าง
น้ำท่วมเลย ฝนตกน้ำท่วม ปีแล้วต้องพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องตายปีเก่าด้วยน้ำท่วม พอมาต้องพันห้าร้อยหกสิบแปดตอนดับด้วยน้ำท่วม ไม่รู้เป็นพระเจ้ากาหม่อมพอ
ทำไมอ่ะคุณ
โตก็นายกยิ่งดี
เป็นยังไงนายกผู้หญิง
น้ำหมากพระเจ้าค่ะ
อะไรเนี่ยเนี่ยคุณ
น้ำหมากพระเจ้าค่ะ นายกยิ่ง เวียนแล้วเราก็มองก็เดินทางไปเยี่ยมพี่น้องประชาชน
ไปถึงไหน
ซึ่งตำบลน้ำหลอกพระเจ้า ไม่เราเป็นเพราะว่านี่โตแต่กับน้ำไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนซึ่งชาวประจวบคีรีขันธ์
ประจวบคีรีขันธ์เป็นยังไงบ้าง
ท่วมพระเจ้าค่ะ
ท่วมที่ไหน
ท่วมไปถึงบางพานพระเจ้า
ท่วมถึงบางพาน
พระเจ้าค่ะ
ให้ความช่วยเหลือหรือเปล่า
ให้ความช่วยเหลือแล้วแต่ไม่มากเท่าไรพระเจ้าค่ะ
ทำไมอ่ะ
มันจะต้องประจวบคีรีขันธ์ไปแล้วว่าท่วมบางพาน แต่ว่าสุราษฎร์ธานี
ทำไมอ่ะคุณ
ท่วมทุกพานไม่ถึงว่า
รู้ได้ไงว่าท่วมทุกปานคุณ
ไม่ท่วมทุกปานคือนี้ก็น่าจะมาอยู่นี้ก็ตำบลน้ำรอบไป ก็น้ำรอบก็แสดงว่าท่วมทุกปาน ท่วมทุกแห่ง ท่วมทุกที่พระเจ้าค่ะ
และประชาชนเป็นยังไงบ้าง
พี่น้องประชาชนมุ่งขอเจ้าต้นยางเหมือนกัน อย่าได้ตะกี้แต่วันนี้ ราคาน้ำยางราคาขี้ยาง ไม่รู้พระเจ้าค่ะ วันนี้ไปประกอบอาชีพเกี่ยวกับหนังมิ่นมิ่นไปได้ดี
ไปได้ดียังไง
ประสบความสำเร็จ นี่แน่
แล้วคุณทำหน้าที่อะไรอย่างเป็นอส
เป็นอสนี่พระเจ้าค่ะมุ่งผมไม่ต้องห่วงเลย นี่อาชีพ เป็นอสเดินตามหลังนายอำเภอ
ทำอะไรบ้าง
ลูบน้ำก็จนไป เขาบอกกลัวแย่งคนว่า อันนี้คือหน้าที่ของอส แล้วไม่ต้องห่วงพระเจ้าค่ะนี่แต่นี้ก็เหมือนกันนี่เจ้าก็มั่มมาเป็นอส ผมมาตาดูแลใจเกลือ ปกครองที่ว่าอ้อไม่ต้องห่วงเลย ราชสีผู้ปักดีต่อแผ่นดิน โดยเฉพาะคุณพ่อหลวงหรือพ่อปรีพระเจ้าค่ะ
ทำไมคุณ
ให้ราชสีผู้ปักดีต่อแผ่นดินอดีตผู้ใหญ่
อย่างนั้นเนี่ย
คุณพระเจ้าค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงเลยแต่ว่าควายปกครองแต่นี้พิษกับบ้านเรา
ผิดกันที่ตรงไหนอะคุณ
พอบ้านเราจะได้ใช้เชือกกับเกี้ยนว่า ปกครองก็ได้ว่า
ทำไม
อ๋อเดินนัวว่าพาขึ้นไปเยอะกว่านู้ เออแต่ว่าจะหนีไม่หมด นอบน้อมตั้มตนใส่ไฟใส่มายกมือไหว้ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ต้องห่วงเลย ปิดกับบ้านเรา นี่บ้านเราจะได้ใส่ชุดออโต้พวกมันแล้วมั้งพอ
ทำไมอะ
พวกเรามีงานมีการกันว่าเป่าหลกวิท เป่าหลกวิทกันนั้นประนายอำเภอมันจะได้ปักได้เปล่า มันเราคน วันนี้เศรษฐกิจบ้านเรายับอีดีมั้งพอเออ มันเราไปหนังกับใจร้านกาพงร้านกาแฟ เออเรามาหนังแต่ทุราชนี่ขึ้นราคา แต่ว่าแต่เจ้าพัทลุงนี่มั่งพอว่านี่ร้านน้ำจ้าลดไปเจ้าค่ะ
ลดราคา
ลดเลือกถึงแก้ว อย่างนั้นนะบุตรพระเจ้าค่ะ
เอาถ้าพูดไม่เป็นไร ขอบใจที่เล่าสู่กันฟังเอาเป็นว่าพรุ่งนี้มารอเราที่หน้าเทวาลัยร้างตอนตีสี่ตรง
หมายตรงเวลาด้วยไปเถอะคุณ เราก็โมโมเจ้าคุณพระเจ้ากาโมโหจะทำตามประกาศได้รับตั้งก็โมโหโดยตรงเราก็โมโหเจ้าคุณจะตุลาพระเจ้าค่ะ
ทูลกระหม่อมพี่เป็นการว่าอย่างไร นี่ก็หมายความว่าทูลกระหม่อมที่จะปลอมร่วงออกจากนครอีกแล้วก็ควรจะเป็นเช่นนั้น อย่าลืมนะเป็นการที่ทูลกระหม่อมปลอมร่วงออกจากนครบ่อยๆหม่อมฉันเกรงว่าทูลกระหม่อมจะไม่ปลอดภัย เอออย่าได้กังวล คนเราเกิดมาแค่หนเดียวแล้วก็ตายหนเดียว ฉันบอกในชีวิตของฉันเลย ลมหายใจทุกอย่าง เพื่อทุกจุดฉันมอบให้กับประชาชนไปหมดแล้ว เพราะเธออย่าได้กังวลเรื่องนี้เลย เธอไปพักผ่อนได้เถอะ แต่ทูลกระหม่อมพี่เองอะ หม่อมฉันเกรงทูลกระหม่อมจะไม่ปลอดภัยอะ หากว่าฉันจะต้องตายด้วยน้ำมือบุคคลชั่วชั่ว ฉันขอตายอย่างภาคภูมิ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ เออ งอบและจอมภพจักรพรรดิ และพระสัจจา มาแล้วพระจอมภพจักรพรรดิพระเจ้าเทพ นาจักร มาลาที่ จุงก็นางจุงก็นองเกินข้ามหลังรูจีต่างๆมีกินที่รัก เอียงเอียงไหววาดว่า ไหววาดฟ้า